สองตัวก็คือตัวผู้กับตัวเมียนะคะสรรพคุณของมันก็คือจะแก้นะเนาะนะคะแม่เนาะสีมันก็จะออก
ใช่ แดง
เขียวๆม่วงๆแดงๆเป็นสีเขียว เนาะที่เขาใช้กันก็จะเป็นตัว
เนี่ย
เมียกับหนูมันคืออะไรนะคะคุณหมอตุ๋ยคุณหมอนัทจบมา ต่ำ
กินแก้มะเร็งได้อะไรได้ กาบหนูเหรอ จากมันกาบหนู
ตัดไผ่ออกใช่ปะ ลดหลั่นตามสัดส่วนกันได้เรากะกะเอานะคะสูตรของเราใช้การกะกะ
ก็ รักความยุติธรรม
ว่าไป
นะ
ว่าสั้น
หมอก็ทำมา20 ปีแล้วเพิ่งจะออกอากาศเลยนะ
เพิ่งวันนี้ได้ออก
อันนี้แจ็คมาฟรีก่อนพี่จ้างมาลองดูผู้ใหญ่สิคะมี
มีไพลค่ะ
สำเร็จร่ำรวยพี่เดินมาเนี่ย
หัวไพลขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูด
ครับอืม
ใบส้มปล่อยอ่ะค่ะแม่
เอามาทำลูกประคบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มหาลัยราชภัฏนครสวรรค์
เส้น
ไปข้ามรอแป๊บ
ยาว เอานิ้ว
ใช้มือขวานะครับ
วันนี้เราจะมีทั้งสั้นและทั้งยาว
ไม่มัน เนี่ย
นะคะเรามีหลายไซส์หลายขนาดว่ากันที่หมอให้ออกมารับผ้านะคะจับสี่มุมแล้ว
จับสี่มุม
070น่ะ
แต่งวดนี้ไม่ใช่ให้หวยนะครับ
อ่ะมา
ให้มันแน่นๆนะครับ
ไม่น้ำมันออกทำไม
พอประมาณพอประมาณก่อนพอประมาณ
น้ำลูกประคบจะ
พอ
นิ้วตรงนี้นะคะเนี่ย
อ่ะ
ประคองจีบ
ประคอง
ประคอง
ถึงไหมเดี๋ยวดูสำรวจก่อนนะ
จับปม
ตอนนี้จะขยับไม่ได้เลยเมื่อกี้ยังขยับได้ใช่ไหมหมอตุ๋ย
ค่ะ
แต่ถ้ามัดตรงเนี้ย ขยับไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเพื่อให้ไม่
จริงๆอ่ะแค่เนี้ยมันเอาไปใช้งานได้ละ เนี่ยเราสามารถจะเอาไปนึ่งแล้วประคบได้แล้วแต่มันจะอะไรคะ
ครับ
มันจะลุยมันจะไม่สวยลุยหน่อย
อันนี้เวลาพับอะมันจะมีปมตรงนี้ เห็นปม
แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงใช่ไหมครับ
ขอนั่นแหละ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับในการปลูกพืชสมุนไพรภายในตำบลเนี่ยผมได้มีกลุ่มแปรรูปสมุนไพรก็โดยที่มีกลุ่มจากหมู่3นะครับบ้านหนองมะกอกก็มีกลุ่มสมุนไพรอยู่ก็ผมก็เลยได้มาส่งเสริมในการทำลูกประคบก่อนอันดับต้นนะครับเพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมของพี่น้องประชาชนในหมู่ที่3เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นช่วง เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเพราะเนื่องจาก เรื่องเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยก็เลยแล้วก็เรื่องภัยแล้งก็เลยให้ทาง กลุ่มที่ปลูกสมุนไพรเนี่ยได้ส่งเสริมในการปลูกแล้วก็มาผลิตแล้วก็จำหน่ายภายใน หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงครับผม
ครับแล้วเราจะต่อยอดไปยังไงครับ
ในการต่อยอดครั้งนี้โครงการนี้จะอยู่ประมาณ1ปีโดยอาจารย์เนี่ย ทางมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนี่ยก็จะมาอยู่ อบรมในขั้นตอนในการผลิตถึงขั้นตอนการขายอยู่1ปีแล้วก็
ครับ
อนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะทำไปส่งออกถึงต่างประเทศครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะ
ครับ
ทางเราเนี่ยก็จะเปิดศูนย์เพื่อนวดทางการแพทย์โดยสมุนไพรนะครับก็จะมีศูนย์นวดเพื่อผ่อนคลายหรือนวดเพื่อสุขภาพต่อไปในอนาคตครับ
ครับและชาวบ้านจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับการปลูกพืชสมุนไพร ของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนำมาขายใช่ไหมครับ
ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรามา ทุกบ้านเราก็รณรงค์ให้ปลูกเพื่อที่จะมาทำลูกประคบถ้าเกิดเราทำลูกประคบส่งออกได้หรือขายได้เนี่ยก็จะมีรายได้เข้าสู่ครัวเรือนครับ